ราศีสิงห์สื่อนำโชคอย่างแรกยวดยานพาหนะนะครับรถยนต์นั่นแหละครับอย่างที่2ที่อยู่อาศัยครับหรือบ้านนั่นแหละครับอย่างที่ ให้เขาเรียกว่า พิจารณาก็คือว่าถ้าทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยถ้ามีเหตุชำรุดนะชำรุดทรุดโทรมแก้ไขดัดแปลงพังเสียหายรีโนเวทซ่อมแซมนะหรือถ้าเป็นรถยนต์เอารถเข้า maintenance ตามรอบ นะครับถ้ามีเหตุเหล่านี้นะครับนะเป็นสื่อนำโชคนะครับที่สามารถเอาเลขเขามาเล่นได้นะครับนะก็มีเท่านี้สำหรับราศีสิงห์นะครับ แนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกเนี่ย ให้ไปทำเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะที่เป็นของมีคมเช่นมีดผ่าตัดเข็มฉีดยา อย่างที่2อุปกรณ์ทางการกีฬานะครับก็ได้หมดเลยลูกฟุตบอลบาสเกตบอล ไม้ปิงปองอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์การกีฬาเอาไปบริจาคให้เด็กๆนะครับ อย่างที่3ทำบุญลงศพทำบุญผ้าขาวห่อศพนะทำบุญเกี่ยวความเป็นความตายทุกๆอย่างเลยเมรุเผาศพอย่างนี้ก็ได้นะครับเลขนำโชค3หมายเลขนะครับราศีสิงห์ได้แก่315นะครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีส้มและสีเหลืองนะครับต่อมาครับมาที่